ขนมถ้วยน้ำตาลมะพร้าวผสมน้ำตาลทรายแดงหน้ากะทิแตกฉ่ำๆแบบนี้เลยค่ะ ส่วนผสมของตัวขนมตามที่ขึ้นให้หน้าจอเลยนะคะ ในส่วนของหน้ากะทิก็เช่นกันค่ะ ตามสูตรที่ขึ้นให้เลยนำส่วนผสมของตัวขนมมานวดให้เข้ากันทุกอย่างเลยนะคะ จากนั้นก็พักแป้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วตั้งน้ำให้เดือดนำถ้วยลงนึ่งห้านาที จากนั้นก็นำตัวขนมลงหยอดในถ้วยแบบนี้เลยนะคะไม่ต้องหยอดให้เต็มนะ ใส่ประมาณเศษสามส่วนสี่ของถ้วยก็พอค่ะ หรือถ้าใครชอบกินหน้ากะทิเยอะๆ ก็อาจจะใส่ครึ่งถ้วย หยอดลงไปเสร็จเรียบร้อย ปิดฝานึ่งขนมด้วยไฟกลาง ใช้เวลานึ่งประมาณสิบนาทีค่ะ ครบสิบนาทีเปิดดูขนมกันเลยค่ะ อันนี้คือขนมถ้วยของเราสุกเรียบร้อยแล้ว วางไว้ประมาณ สองถึงสาม นาทีเพื่อให้ระบายความร้อน จากนั้นก็หยอดหน้าขนมเลยค่ะ หยอดหน้ากะทิลงไปแบบนี้เลยค่ะ หยอดให้เต็มถ้วยพอดีเลยนะคะ นึ่งเสร็จออกมาหน้ากะทิจะได้แตกแตกฉ่ำๆฟูฟูสวยงามน่ากินค่ะ หยอดหน้าขนมลงไปเสร็จแล้ว ให้เราเร่งไฟขึ้นเป็นไฟกลางค่อนไปทางแรง หรือว่าใช้ไฟแรงเลยค่ะ จากนั้นก็ปิดฝานึ่งไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ ครบ ยี่สิบ นาทีเปิดดูขนมเลยค่ะ นี่ค่ะ ขนมถ้วยหน้าแตกฟูฟูสวยงามน่ากินมากๆเลยนั้นนำไปวางพักไว้ให้เย็นก่อน
จากเลย
แล้วมาแคะดูขนมกันค่ะ นี่ค่ะ ครูดาตักขึ้นมาให้ดูอย่างนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ สูตรนี้เนื้อขนมไม่เละเลยค่ะ ตักจากถ้วยง่ายๆด้วย ไม่เลอะติดถ้วยนะคะ นี่ค่ะ ขนมเหนียวนุ่มหนึบกำลังดี ละลายในปากเลยละค่ะ สูตรนี้ ส่วนหน้ากะทิก็ฟูฟูสวยงาม แตกกำลังดีเลยค่ะ อืม น่ากินมากๆ อร่อยมากเลยค่ะ ครูดาการันตีเลย ชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ครูดาด้วยนะคะ